อสท on TV.
เช้าวันใหม่ที่จังหวัดเชียงราย เราได้เดินทางขึ้นดอยมุ่งสู่หมู่บ้านผาฮี้ อยู่อำเภอแม่สายติดกับเขตแบ่งแดนไทยพม่าค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ล้วนเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาข่า และวันนี้พวกเราจะพาไปสัมผัสกับธรรมชาติและวิถีชุมชนของคนที่นี่ ตามมาเลยค่ะ
เช้านี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านผาฮีนะคะ ก็ดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่า หนาว <laughs> แต่ว่าวันนี้นะเราไปกันสองคนเราจะไม่ค่อยชินที่นี่
โอเค
เราต้องให้คนพื้นที่มาช่วยพาเราเที่ยวสวัสดีค่ะ
นี่เลยฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือพ่อใหญ่หรือว่าเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่อารันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะกิ่งกับเบนก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลย อยากให้พี่อารันช่วยพาทัวร์พาเที่ยวหน่อยแล้วก็แนะนำให้เรารู้จักกับบ้านผาฮีหน่อยค่ะ
ได้ครับได้ครับก็ก่อนอื่นถ้ามาผาฮีก็อาจจะเจอ หน้าหมู่บ้านนี้ก่อนจะเจอป้ายหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับจะอยู่ทางเข้าพอดีข้างบนสุดนะครับที่เขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษเป็นภาษาคาราโอเกะของอาขาจริงๆเรามีการนับบรรพบุรุษหรือว่านับ generation ส่วนถัดลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นคล้ายๆ12นักกษัตริย์ของอาขาถัดลงมานะครับก็จะเป็น สองรูปข้างบน รูปแรกนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆประตูหมู่บ้านหรือคนไทยรู้จักกันในนามของประตูผีส่วนอีกข้างหนึ่งข้างบนนะครับก็จะเป็นถ้าไปหมู่บ้านอาขาก็จะเจอ เสาชิงช้าส่วนข้างล่างด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูปกาแฟซึ่งเป็น อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านที่ทำกาแฟเป็นอาชีพหลักอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นใบก็หมายถึงใบชาใบชาเนี่ยคนอาคาจะมีความเชื่อว่า เป็นใบวิเศษนะครับหลักๆก็คือไว้ดื่ม แล้วก็ไว้ประกอบพิธีกรรมต่างๆครับเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวเราเดินเข้าในหมู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูเสาชิงช้ากับตัวประตูผี
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
นี่ถึงแล้วครับ
นี่คือชิงช้าใช่ไหมคะ
ชิงช้าครับชิงช้า
อ๋อที่อยู่ที่ป้ายอะคะที่อยู่ที่ป้าย
ชิงช้าของอาคา ใช่ครับ
อยู่ที่ป้าย
เมื่อกี้
ใช่ใช่
ด้านหน้าทางเข้าเรา
ใช่ครับ
อืม
ก็เสาชิงช้าเนี่ยในหมู่บ้านของเรายังประกอบพิธีกรรมต่างๆฉะนั้นเนี่ยเวลา
อืม
เราสามารถเล่นได้ช่วงประกอบพิธีกรรม
เด็กๆเขาเล่นกันยังไงล่ะครับพี่
ก็ไปนั่งนั่งแล้วก็จะมีคนช่วยในการหมุน
อุ้ยมันหมุนนิดนึงอุ้ยหวาดเสียวนะถ้าเกิดมันหมุนจริงๆมันต้องหวาดเสียวแน่เลยอะ
ผมทำให้พี่ผมทำให้นี่
ถึงแล้ว ใช่ไหมคะ นี่คือประตูผีแต่ก็คือประตูหมู่บ้านนั่นแหละ
ครับประตูผีประตูผี ใช่ประตูหมู่บ้าน
โอ
คน้ไทยจะเรียกประตูผีให้มันน่ากลัวนิดนึง
แต่จริงๆไม่น่ากลัวใช่ไหมคะพี่
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว รอดได้รอดประตูผีหรือว่าประตูหมู่บ้านของเราก็จะมีการประกอบพิธีกรรมทุกปีก็ลองดูนะครับก็จะเห็นมี
เอ้ยมีข้างบน
รูปอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น
เครื่องบินก็มี
นกเป็นคนเป็นเครื่องบิน
อ่าฮะ
นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย อาขาเชื่อว่า คล้ายๆเป็นแทนเทพเจ้า เป็นนกแสกนกอะไรต่างๆที่มาสอดส่องดูแลเพื่อที่จะไม่ให้สิ่ง ไม่ดีและการสิ่งชั่วร้ายอะไรต่างๆเข้ามาในหมู่บ้าน
โอเคงั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลงั้นเราเดินเข้าหมู่บ้าน
ได้ครับ
เนาะ หลักฐานคามือแล้วนะคะว่าได้อุดหนุนของชุมชนแล้ว อร่อยมากเลยค่ะมันเผาอร่อยมาก
ครึ่งลูกนี่หายไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ <laughs>
พี่อรันครับได้ข่าวมาว่าที่ผาฮีเนี่ยกาแฟอร่อยมากแต่แกตอนเช้าอ่ะผมก็กินไปแล้วหนึ่งแก้ว
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยอยากรู้ว่ากาแฟที่นี่ฮะใช้สายพันธุ์อะไรเหรอครับ
อ๋อเป็นกาแฟ อาราบิก้าครับสายพันธุ์ SJ122
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ไฮไลท์เลยนะเพราะว่าเราจะได้ดริปกาแฟท่ามกลางหมอก
คือกาแฟของเขาเนี่ยฮะความขมบางมากมีความรสชาติของผลไม้อยู่ที่ปลายลิ้นนะครับพี่กิ่ง
อสท on TV อสท on TV Come on baby อสท on TV Come on baby อสท on TV.